จุดจบของเสือฝ้าย สำหรับการตายของเสือฝ้ายนั้น ทางกรมตำรวจในเวลานั้นให้ข่าวว่าเมื่อเสือฝ้ายมอบตัวกับทางการสุพรรณ ตำรวจก็คุมตัวเสือฝ้ายลงเรือเพื่อนำเข้ากรุงเทพ แต่ในขณะที่แล่นเรืออยู่ในแม่น้ำเสือฝ้ายกระโดดน้ำหนี ซึ่งตำรวจจึงตัดสินใจวิสามัญฆาตกรรมด้วยการยิงเสือฝ้ายตายในแม่น้ำนี่เป็นข้อมูลของทางการ แต่ในอีกด้านหนึ่งที่มาจากปากขุนพันธ์เสือฝ้ายตายด้วยมือตำรวจนายหนึ่งที่ชื่อว่า ร้อยตำรวจเอกยอดยิ่งสุวรรณกร ขุนพันธ์เล่าว่าร้อยตำรวจเอกยอดยิ่งสุวรรณกร ซึ่งเคยถูกคำสั่งให้ย้ายออกจากกองอำนวยการปราบปรามเสือร้ายภาคกลางไปอยู่ที่กรมตำรวจโดยความแค้นส่วนตัวอย่างไรก็ไม่ทราบ เขาไม่มีอำนาจอยู่ในกองปราบพิเศษแล้ว แต่ว่าร้อยตำรวจเอกยอดยิ่งได้ย้อนกลับมาเรียกตัวนายฝ้ายลงเรือหางยาว แอบอ้างคำสั่งกรมตำรวจแล้วให้เรือลำนั้นมุ่งหน้าไปยังวัดโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทอง เมื่อเรือไปถึงหน้าวัดโพธิ์ทอง ร้อยตำรวจเอกยอดยิ่ง จึงสั่งให้ลูกน้องมัดมือเสือฝ้าย แล้วจัดการถอดพระเครื่องที่คอ ซึ่งเป็นพระปรุหนังออกจากคอเสือฝ้าย เพราะรู้ว่าเสือฝ้ายมีพระปรุหนังแล้วยิงไม่เข้า จากนั้นจึงนำตัวเสือฝ้ายลงไปที่หลังวัดโพธิ์ทอง ใช้ไม้ตีเสือฝ้ายแล้วใช้เหล็กสูตรเสียบทวารขาดใจตายที่นั่น นี่คือจุดจบที่แท้จริงของเสือฝ้าย ผู้ยิ่งใหญ่เสือร้ายแห่งสุพรรณ เหตุผลที่กรมตำรวจแถลงว่าเสือฝ้ายกระโดดน้ำหนีแล้วถูกยิงตาย จึงน่าจะเป็นทางออกที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนำมาให้นักข่าว เพื่ออาจปกปิดข้อเท็จจริงไม่เหมาะสม เพราะขุนพันธ์ยืนยันว่าท่านรู้รายละเอียดของเรื่องนี้ดี ทางกรมตำรวจรู้เฉพาะที่อยู่ในรายงานปฏิบัติการเท่านั้น